สวัสดีค่ะวันนี้พวกเรานะคะจะมาแลกเปลี่ยนประเด็นทักษะชีวิตจากหนังเรื่อง The Terminal เริ่มที่หัวข้อแรกนะคะคือความยืดหยุ่นและการปรับตัวจากที่ดูมานะคะเราจะเห็นได้ว่าวิกเตอร์ปรับตัวเก่งมากแม้จะต้องอยู่ติดในสนามบินเขาก็หาวิธีอยู่รอดเช่นใช้เก้าอี้มาเป็นที่นอนใช้ห้องน้ำมาเป็นห้องอาบน้ำหาอาหารหางานหรือปรับตัวกับสภาพแวดล้อมใหม่ๆได้เร็วเลยค่ะ
อันนี้เห็นด้วยมากๆเลยค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นพวกเรานะคะก็คงจะเครียดมากๆแต่เขาเนี่ยกลับมองปัญหาแบบใจเย็นค่ะเขาอะเป็นคนที่เอาตัวรอดได้เก่งในชีวิตจริงเราเนี่ยก็ควรที่จะใช้ทักษะแบบนี้เวลาเปลี่ยนแผนหรือเจอเหตุการณ์ไม่คาดคิดต่างๆค่ะ
แล้วหัวข้อถัดไปนะคะเป็นในเรื่องของความริเริ่มและการกำกับตนเองค่ะ โดยอย่างในหนังนะคะ เขาเป็นคนที่ไม่รอให้ใครมาชี้นิ้วสั่งค่ะ วิกเตอร์หางานเองในสนามบินเช่นงานก่อสร้าง และเรียนรู้ภาษาอังกฤษด้วยตนเองจากการอ่านหนังสือพิมพ์หรืออ่านจากข่าวโทรทัศน์ค่ะ และเขานะคะก็ยังตั้งเป้าหมายชัดเจนว่าจะทำภารกิจของพ่อให้สำเร็จค่ะ
จริงค่ะ ฉันก็ชอบเขาที่พยายามเรียนรู้ภาษาอังกฤษด้วยตนเอง มันทำให้เห็นว่าเขาตั้งใจที่จะเริ่มต้นเอง เราจะทำอะไรก็ได้เยอะกว่าที่คิด ในชีวิตเราก็เหมือนกันค่ะ เราต้องเริ่มทำอะไรด้วยจากตนเองค่ะ
หัวข้อต่อไปนะคะคือทักษะสังคมค่ะวิกเตอร์เป็นคนที่เข้ากับคนอื่นง่ายมากทั้งพนักงานในสนามบินคนขายของหรือแม่บ้านวิกเตอร์เป็นคนยิ้มง่ายใจกว้างทำให้คนรอบตัวรักและอยากจะช่วยเขาค่ะเขาให้ความช่วยเหลือผู้อื่นทำให้ได้มิตรภาพเพิ่มขึ้นมาค่ะ
อันนี้ใช่มากๆเลยค่ะเพราะว่าถ้าเขาเข้ากับใครไม่ได้เนี่ยเขาก็จะอยู่ยากในสนามบินแต่พอเป็นคน friendly มันช่วยให้เขาอยู่รอดได้ง่ายขึ้นยังไงได้เพื่อนด้วยซึ่งในชีวิตจริงนะคะทักษะสังคมก็สำคัญมากสิ่งนี้ช่วยให้คนรอบตัวของเราตอบแทนพอสิ่งนี้ช่วยให้คนรอบตัวพร้อมตอบแทนเขาค่ะ
ในหัวข้อที่สี่นะคะเป็นการเพิ่มผลผลิตและความรับผิดชอบค่ะโดยส่วนตัวนะคะคิดว่าวิกเตอร์เนี่ยเป็นคนที่ทำงานดีมากๆเขาก่อสร้างได้ละเอียดตั้งใจทำงานจนหัวหน้าเนี่ยชื่นชมและจ้างงานเขาต่อค่ะการทำความสะอาดเขาก็ทำอย่างเต็มที่ไม่บ่นถึงแม้ว่าจะลำบากเขาก็ไม่เคยทำผิดกฎค่ะแล้วก็ทำงานจนเสร็จตามที่เขาได้รับผิดชอบไว้แล้วก็ทำให้เกิดคุณค่าต่อสนามบินและคนรอบตัวค่ะ
แล้วมันนะคะยังทำให้เขาได้รับความไว้วางใจด้วยค่ะในชีวิตจริงถ้าเราทำงานได้ดีมีความรับผิดชอบ คนอื่นก็จะมองว่าเราน่าเชื่อถือค่ะ ซึ่งมันมีผลกับงานหรือการทำงานในอนาคตค่ะ
หัวข้อสุดท้ายนะคะภาวะผู้นำ ฉันคิดว่าวิกเตอร์มีความเป็นผู้นำในการตัดสินใจที่ถูกต้อง เช่น การช่วยเหลือคนที่ต้องการความช่วยเหลือ เขานำเพื่อนๆให้ช่วยสร้างหอพักให้นัก ก่อสร้างที่บาดเจ็บ เขากล้าตัดสินใจเพื่อสิ่งที่ถูกต้องแม้จะเสี่ยง เช่น การปฏิเสธการออกนอกสนามบินโดยผิดกฎหมาย สิ่งนี้ทำให้เห็นว่าความรับผิดชอบต่อตนเองและผู้อื่นคือหัวใจของผู้นำที่แท้จริงค่ะ
ใช่ค่ะภาวะผู้นำไม่ได้หมายถึงจะต้องเป็นหัวหน้าเพียงอย่างเดียวแต่มันคือการกล้าที่จะทำสิ่งที่ถูกต้อง และกล้ารับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองทำค่ะเหมือนที่วิกเตอร์ทำตามสัญญาที่ให้พ่อไว้จนสำเร็จในชีวิตจริงพวกเราต้องเป็นผู้นำในแบบของตัวเองค่ะ
ค่ะทั้งหมดนี้นะคะคือการแลกเปลี่ยนทักษะชีวิตหนังจากหนังเรื่อง The Terminal สอนทักษะชีวิตหลายอย่างทั้งการปรับตัวริเริ่มลงมือทำสร้างความสัมพันธ์และเป็นผู้นำอย่างมีคุณธรรมค่ะซึ่งเราคิดว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวและนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะขอบคุณค่ะ